เราจะไป
ไม่เห็นใครรอดสักคน
วัดมหาธาตุและ
ของเสียทุกกรณี
วัดราชบูรณะและตลาดด้วย ดูกันว่าเราจะ ไปถึงที่ไหนบ้าง เดินอ่วมอยู่ค่ะ ไปค่ะ ทุกคนแต่งตัวเรียบร้อยใช่ไหมคะ
เรียบร้อยค่ะ
ไม่มีใครแต่งตัวผิดระเบียบใช่ไหมคะ
ไม่ผิดค่ะ
เราจะเข้าโบราณสถานไม่ได้นะคะ
ค่ะ รถมาจากไหน
ใส่สูทได้
หลบจักรยานค่ะ
ใส่สูทได้ค่ะ ถ้าโบราณสถาน
เราไปทางไหนคะ ซ้ายหรือขวาคะ
เราเวียนขวาดีกว่าจ้ะ
เวียนขวาละคะ ไปค่ะ
ไม่เวียนขวา
เอาเวียนขวากันทางนี้ <laughs> โอเคค่ะ
ซ้ายมันจะไม่ทิศมงคลมันจะเป็นทิศอัปมงคล
ไว้
และหนูอาจจะได้เจอ
ณ จุดนี้ก็ยังเถียงกันว่าเวียนซ้ายหรือเวียนขวาคือทำทางไหน <laughs> คือไม่รู้เป็นคนไทยที่ไม่รู้ว่าอะไรคือเวียนซ้ายกับเวียนขวา
แต่รู้สึกทุกคนจะตายหมดเลย แต่เรา เรา
เป็นคนไทยที่ไม่รู้
แต่ปกติมันก็ต้องเวียนซ้ายอย่างเงี้ยแหละถูกแล้ว
เก่าเราควรจะเวียนขวา เพราะว่ามันจะเป็นการทำทักษิณวัตรที่เป็นมงคล
คือเป็นการ
แต่ตังบอกว่าใช้ขวาของใครเป็นมาตรฐาน
ขวา
ขวาเราเข้าเขา
โอเค
ขวาเราเข้า
อ๋อ โอเค
เป็นช่วงพี่นัทอธิบายสถานโบราณสถานค่ะ
วัดมหาธาตุนี่จำไม่ได้แต่ถ้าพระธาตุบัวนะพออธิบายได้อยู่
เอ้า
พี่ต้องถาม
แต่มาจะ
ช่องหนูจะกลายเป็นช่องลี้ลับเหรอคะ
ช่องหนูจะสามารถลงคอนเทนต์ลี้ลับได้หรือเปล่า
ลงได้หมดทุกอย่างพี่ แต่เขาจะดูกันไหม จากที่เป็นช่องพาท่องเที่ยวจะเป็นช่องพาท่องเที่ยวที่ลี้ลับ
ใช่
ล่าท้าหมี
ล่าทางหมี
ไม่ต้องถามเก็บใช่ไหม
นี่ไง ที่เก็บพระไตรปิฎกปะ
วิหาร
ก็เขาไม่ได้บอกว่าเอาไว้เก็บอะไร
เข้าออกทางเดียว
บอกว่าเป็นวิหารแกลบเฉยๆ
แต่มันก็ ถ้ามันหยางเกินไปมันก็ไม่ดีอ่ะ
พินเดินไปลองดู
มันขึ้นได้ใช่ไหม
พินลองคนแรกได้มีคนอยู่ในนั้น
ได้ขึ้นได้ขึ้นได้
พินลองคนแรกดูว่านี้เป็นประตูแห่งกาลเวลาหรือเปล่า พินอาจจะเป็นแม่มณี
แม่มณี
<laughs> แม่มณีเรื่องทวิภพ
อันนั้นเขาไปรอห้า
พี่ขอไปโผล่ยุคร5ได้ไหม
อันเนี้ย
เลือกไม่ได้สิว่าจะไปยุคไหน
สวยนะแสงสวย
ใช่
เดินไปเดินไป
นะแม่
เป็นไงปัจจุบันอยู่ไหม
ปัจจุบันอยู่ปัจจุบันอยู่
แสงสวยมากเลยนะตอนนี้น่าถ่ายรูปมาก
ปรากฏว่าคุณพี่เดินเข้าไปคุณพี่กลายเป็นผู้หญิงฟริง
คือ อีมุมอย่างเงี้ยมันอาจจะเขมรผสมกันปะ
ข้างหลังเขามีความถกกันเรื่องประวัติศาสตร์อันเข้มข้น เพราะว่าเขาเป็น บุคคลในเป็นปูชนียบุคคลกันทั้งสองคน
น่าจะเป็นวิหาร
เขาก็เลยถกกันเรื่องเขาถกกันเรื่อง ประวัติศาสตร์เพราะเขาที่ข้ามเวลามาทั้งสองคน เขากำลังระลึก
แต่หนูว่าเนี่ย
ชาวบ้าน
คน กษัตริย์ก็นั่งตรงนี้อะไรเงี้ย
ชาวบ้านชาวช่อง เขาเรียก
สังฆพิธี
สังฆพิธีพวก อะไรนะ งานบวช
บวชงานบวชงาน
ที่ทำทุก15 ค่ำอ่ะ
เข้าพรร วันพระวันพระ
เออทุกวันพระเป็นที่เอาไว้แบบ
ค่ะ
ประชุม ก็ไม่ประชุม ใช่แล้วก็ดูต้น น่าจะปางมารวิชัย เพราะว่ามีพระหัตถ์ลงมาด้วย สีแบบแดงมีไม่กี่สีอ่ะ เอามือถือไปด้วยไปถ่ายรูปมา
พี่นัทบอกว่าให้ใครสักคนข้ามภพ ไปดูว่ามีสีอะไรบ้างแล้วให้กลับมาบอกเอามือถือไปถ่ายมาด้วย
เดี๋ยวไปสอนทำสี
<laughs> พี่ไปที่นู่นมือถือเปิดไม่ได้ทำไง
ดูต้องรีบใช้ก่อนแบตจะหมด ชาร์จได้เต็มตลอดเวลา
ไม่แล้วประเด็นมันจะมีสัญญาณเน็ตไหม
ไม่ต้องใช้เน็ต รอข้ามภพกลับมา
เน็ตไม่มีใช่
ไปไม่ได้เพราะว่า มันข้างหลังมันเป็นกำแพง
คือวิเคราะห์กันอยู่ว่าไปอยู่ได้ไง ใช่ไหม
ไม่เขาก็คงจะแบบ
บ้านเราก็มีความเชื่ออะไรแบบนี้ใช่ไหมคะห้ามอยู่สูงกว่า
ใช่ ใช่ถูกจากคุณว่าวิชัยจะเยอะมาก
พระพุทธรูป
เพราะว่าเป็นวัดหลวง
ก็เป็นชาวพุทธท่านหนึ่ง <laughs> เหงื่อแตก
ถูกอากาศร้อนมาก
ร้อนมาก
ตัวประวัติศาสตร์
โอเคค่ะวัดมหาธาตุหมดเราต้องไปวัดราชบูรณะต่อ
ใช่
วัดราชบูรณะมีอะไรเด่นนะคะพี่
มีพระปราง ปรางเด็ก
แล้วก็เราจะไปตลาดตรงนั้นด้วยถูกไหม
ใช่
รอเด็ก สองคน
พระปาง
มัน
ของจริงน่าจะสูงกว่านี้ สูงเหมือนกำแพงวังอะ
นี่ไง มีชื่อคนสร้าง
พระบรมราชาธิราชลองดูแบบ
ไม่ตังอาจจะเห็นทุกอย่างเป็นสัญญาไม่ได้
ได้ถ้าเรามาอยู่ในที่แบบนี้ ขนาดขนาดแมวเดินจับแมวดำผ่านหน้ายังคนไทยยังว่าลางร้ายได้เลยเออสัญญา
สัญญา
เป็นราง
เออ วันนี้ตากระตุกปุ๊บ
จิ้งจก
เมื่อวานตากระตุกไหม
กระตุกรัวๆเลยไม่หยุด
ตอนที่พี่พิมพ์ไปช่วย
<laughs> ฟันหักด้วย
วัดราชบูรณะล่ะค่ะ10 บาทเหมือนกันไป คุณพี่เล่าว่าวัดนี้มีคุณอุบล
ใช่
คุณอุบลตัวจริง ตัวจริง
ตัวจริงเดี๋ยวตกลงเราไปช่องลี้ลับได้ใช่ไหม
ช่องเป็นช่องลี้ลับได้แต่ว่าเรื่องจริงหรือเปล่าไม่รู้
โปรดใช้จักรยานในการรับชม
โปรดใช้จักรยานในการรับชม
ใช้จักรยานในการรับชมนะคะ
คุณพี่บอกว่า
เหมือนฉากนาคีเลย
ฮะ เหมือนฉากนาคีอ่ะพินมันไปหลายเรื่องมากเลยนะเราอยู่คุณอุบลเราจะไปฉากนาคีอุ้ยเราเข้าวันนี้ก่อนไหม
เออ
ตังกำลังเข้าสู่อาณาจักรของเจ้าแม่นาคีนะคะ เป็นช่องลี้ลับได้คุณพี่ เราเป็นช่องลี้ลับได้แต่ว่าต้องไปเช็คข้อมูลทีนึงแต่คุณพี่บอกว่าที่วัดเนี้ยคือมีคุณอุบลตัวจริงที่คุณป้าคุณยายอีทเขาเจอใช่ไหมเขามาเขียนนิยายที่นี่เหรอคะ
คุณยายใช่ใช่ เขาน่าจะมาหาข้อมูลที่นี่แล้วก็เจอ
เขาเจอคุณอุบล
เออใช่
ก็คือเฝ้าสมบัติใช่ไหมคะเขาว่ากันว่าสมบัติอยู่ตรงไหนคะคุณพี่
แล้ววันนี้
อันนี้พี่ไม่รู้เหมือนกัน
ล่าหาสมบัติ
ไม่ล่าอยากรู้เฉยๆไม่กล้าเอาอะไรไปค่ะกลัวมีคนตามกลับ
จะดราม่าไหมเนี่ย ก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้
ลงได้
ขึ้นได้แล้วก็ลง
<laughs> ขอเกาะ มันชัน มันชันมาก
ฟังลีลาห้ามยากต้องของดู
โอเค เราตามผู้รู้ไปนะคะผู้ตื่นผู้เบิกบาน
เกือบแล้วเกือบจะพูดได้ช่องโดน
พูดให้คอนเทนต์มีเนื้อหาไม่เหมาะสมกับเยาวชน
นี่ไงแต่ก่อนเขาให้ลงไปได้
อ๋ออะไร
อยากเอามาคืนแต่มันคืนไม่หมด
ที่เหลือมันก็เลย
ที่เหลือก็หายไปหลายชิ้นแต่เนี้ยอันนี้คือที่แยกกันเลย
เห็นไหมตังราชบูรณะเป็นชอช้าง
ทุบเพราะว่าเป็นทองไงทุบรวมกันหมด
สรุปว่าจบทริปนี้สตังไม่ไปเรียนหมอแล้วนะคะ สตังจะไปเรียนอักษร เอกประวัติศาสตร์วรรณคดีไทย อักษรไทยขอมโบราณ เอาให้หมด จะได้อ่านทุกอย่างที่นี่ออก
แล้วก็เสริมละติน
ลาตินเสริมเพราะว่าเมื่อกี้บ้านฮอลันดาอ่านไม่ออก
ทุกคนผ้าใบ
โปรดเดา
ถ้าเราปีนกำแพงเราอาจจะไม่ได้กลับกันแค่4คน
โปรด
ซึ่งหนูไม่โอเค เราทำตามแบบว่าสำรวมดีกว่า เพราะว่าอีตังได้ทำหลายอย่างไม่สำรวมไปแล้ว เมื่อกี้
อะไรก็สำรวมทุกอย่าง
รถมีที่นั่งแค่สี่ต้องบอกเขาอย่างนี้รถมีแค่นั่งแค่สี่
ไม่ได้ พี่จะมาปีนกำแพงเมืองตรงนี้ไม่ได้
แผ่นดินไหวไง
เหมือนหอเอปิซ่าไง
เจอแผ่นดินไหว
ไม่ใช่
แผ่นดินทรุดไง
เออแล้วโดนต้องที่วัดมเหยง ไม่เหยงนี้เจดีย์นี้ถล่มลงมาเลย
กำลัง คุยเรื่องแผ่นดินไหว
เออเพราะว่าแผ่นดินไหว
ทำให้เจดีย์ทรุดเอียงค่ะ
ไม่แน่ใจว่าเจ้าสามพระยานี่ก่อนพระนเรศวรหรือเปล่าหรือว่าอะไรเพราะถ้าก่อนพระนเรศวรอะครั้งนั้นจะแผ่นดินไหวใหญ่มาก
จริงๆมันก็เป็นทริป nerd nerd เหมือนกันนะ
ใช่พี่รู้สึกว่าจะตอนกลาง
เป็นทริปที่ nerd nerd ทุกคนคุยกันวิชาการสุด
น่าจะก่อนนะ เพราะพระนเรศวรนะตอนท้ายแล้ว
เราอะจะชินกับพระนารายณ์มากที่สุด เพราะเป็นอะไรที่ใกล้ตัวแล้ว
จริงๆเราก็ไม่ชินหรอกตังจนกระทั่งเรามีบุพเพสันนิวาสใช่ไหมเมื่อก่อนไม่ค่อยได้พูดถึงพระนารายณ์หรอก
เจอ เจอหลักฐานเยอะ
อะไรอ่ะมีวิทยาการเกิดหลายอย่าง มีน้ำประปา มีเครื่องกรองน้ำ มี
เขาบอก
หนูถ่ายอะไรจ้าเมื่อกี้
กันว่าแบบว่า
ถ่ายเนี่ยค่ะ
ถ้าเขาทำขนมแล้วเขาอยากกินเย็นเขาจะต้องเอาไปวางไว้ที่แม่น้ำตอนกลางคืนใดๆรอยแช่ไว้เพื่อให้มันเย็น
สวย
ใช่
มีตรงนี้ที่มีอสรพีแต่ไม่มีอันนี้
ไปค่ะกลับค่ะ
ไม่เป็นไรเฮ้ย
ไปดูตลาดกันเถอะ
ดักไว้ก่อนค่ะ
ปกติมัน holy water
อุ้ยตัดไปเลยได้ไหมอ่ะเหมือนเขาอ่ะได้ไปดูตลาดกันค่ะพี่นัทแนะนำว่ามีอยุธยาไนท์มาร์เก็ตค่ะ
ครับ
เพิ่งมีเนี่ยเพิ่งมี2-3 วันนี้เองเนี่ย
ยังไม่ night เท่าไหร่แต่ว่ามันมีไฟแล้วเราก็จะไปเดินดูว่ามีอะไรกินแล้วก็หิวกินชุบชีพได้
ใช่
อยากกินน้ำ
จริงทุกคนอยากกินน้ำ
เออตอนนี้ร้อนอยู่
ไฟแล้วสวย
ใช่
เหมือนเราเลย
ฮะ
ฮะ
ซื้อมาอีกแล้ว
ปลากายค่ะ อร่อยนะคะ
ซื้ออะไรกัน
น้ำจ้ะ
ซื้อให้ด้วย ส่งม่วงมาก่อน
แล้วไหนเขาบอกว่าเอาม่วงล้วน
ฮะเขาบอกตรงกันว่า
ไม่มีเหรียญเลย
กินได้นะอร่อย
ต้องรอ
อร่อยไหมน้อง
เอาไม่เกลือ โอเค
ดีดี
วันนี้เป็นลูกเหลืองด้วยนะ
เดิน ไปค่ะลูกเหลืองเหรอคะ ไป
อร่อย
นี่เราถ้ากินอยู่ มันเป็นตลาดอเจ้ามากๆอ่ะ จริงๆ
ยำขนม
อุ๊ยผลไม้
ลงสิ
อยากกิน อยากกินอันนี้ ซื้อผลไม้มา ดี อร่อย
หนูอยากกินแมวทำ
ถ่ายรูปไหม ถ่ายรูปไหม ถึงเราจะแต่งตัวไม่โบราณเราก็น่าจะได้นะ
ครั้งหนึ่ง
คุณพี่ถามว่าอันนี้คนใช่ไหม ก็น่าจะคนนะคะ เขาให้ถ่ายรูปได้
เดี๋ยวเรารอนักร้องเตรียมตัวสักครู่หนึ่งนะครับ
พี่เขาเป็นคนนะคะไม่ใช่หุ่นนะคะบายบายได้ เหมือนหุ่นมาก
แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน
จะเต็ม อยู่ที่นั่งจะเต็ม
อาจจะไม่นั่งด้วยซ้ำพี่เดินกินแล้วไปเลยกว่าจะเดินถึงที่จอดรถก็คือ <laughs> กินหมดพอดี
หมดหมดก่อน ทำไมตัวแค่นั้นน่ะ
ที่นี่ร้อนมาก แต่ว่ามันน่าเดินจุนจีนมาก แต่ว่าร้อน
ใครจะมาเที่ยวรีบมานะก่อนเมษา ก่อนมีนาและเมษา
นี่ขนาดกุมภายังขนาดนี้
สวยไหมครับ
นี่ไงพี่ก็ซื้อผลไม้เสียบไม้มา
ตังมาบัง
อร่อยไหมคะ รสชาติเป็นยังไงบ้างรสชาติ
หวานเค็มนิด
เออ เป็นพิธีกรไม่ได้แบบนี้เป็นพิธีกรไม่ได้
ๆจะต้องบรรยายขนาดไหนอะ
ต้องนี่รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะยังไม่ได้กิน <laughs> กำลังร้อนอยู่เลยค่ะ
อันนี้เป็นพิธีกรได้แหละเป็นตากล้องไม่ได้
ทำไม เพราะว่ากินอยู่มือไม่ว่าง น้องอูกินไส้กรอกอยู่แต่ว่ามองจอปู เป็น
<laughs>
คน
มันไปเรื่อยอ่ะ
หิวอ่ะ บ้านต้องให้ทำเอง
ขนมจีนอร่อยสุด
ขนม
ไส้ทอด พี่ไม่กินเครื่องในพี่กินไส้ทอดไม่ได้
ตามนั้นคือจบ
เป็นตลาดที่ไฟสวยมาก
ข้อดีของคนใส่แว่นดำคือเห็นไฟสวยมาก สวยมาก
โอ้น่ากินมาก จระเข้ จระเข้สะพรึงมากจระเข้ย่าง ดิฉันก็จะต้องซื้อไข่นกกระทา ทุกตลาดที่ไป นี่ก็คือเขามีงานวัดนะคะที่วัดราชบูรณะตอนกลางคืนติดไฟสวยมาก เรามาเที่ยวพิพิธภัณฑ์ พระราชวังจันทร์เกษมนะคะ วันนี้เปิดตอนกลางคืน ลองดูว่าตรงนี้มีอะไรบ้างค่ะ
เพราะว่ามัน
ไม่ใช่ปูไม่อิน
มันขึ้นในนั้นเขียวเขียว
เออ ใช่
อาจจะเป็นทองเหลืองก็ได้มั้ง ทองเหลืองฉาบปูน
อยู่แค่ที่นี่ได้ไหม
เอ็นหลังเข่าข้างซ้ายอักเสบ
กลางคืนวิวแบบเนี้ย นึกถึงสนามเสือป่า
ทำกำยานนะครับ หรือเราเรียกว่าธูปหยดน้ำนะครับ ส่วนทางนี้จะเป็นสาธิตการทำน้ำอบนะครับ ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนสุดท้ายของการทำน้ำอบก็คือการโขลก
เดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำนะ สมมติว่าอย่างนี้มันเป็นเหลี่ยมใช่ไหมครับ หยดน้ำเนาะ
ลองแตะดูได้ค่ะ
เอามือแบมา
เอามือแบนแบน
แล้วก็ลองลูบกับผิวดู มันจะหอมอ่อนๆจะหอมอ่อนๆลองถูทาดู
ใช่ครับสีของตัวนี้ครับ จันเหนียว
โบราณในเวลาอาบน้ำใหม่ๆอาบน้ำเสร็จใหม่ๆเนี่ยเขาจะชโล
ทุกคนจะกลิ่นนี้ขึ้นรถดิฉันถูกไหมคะ
เขาจะใช้เราไม่เคยได้หรอกการที่กินน้ำอบใหม่ๆเพราะเราซื้อมาก็คือเขาปรุงมาแล้วอันนี้เราเพิ่งปรุงมา
กลิ่นคนโบราณกลับบ้านกันทุกคน
ใช่ก็จะหอมหอมอารมณ์แป้งน้ำก็จะ
เหมือนอารมณ์แป้งน้ำเลยโคโลนก็ได้ถ้าเทียบดู
ค่ะจะหอมหอมเย็นๆหอมอ่อนๆเย็น
ใช่
ไม่กินใบเตยใบเตย
อันนี้คือจะไปอยู่ในขวดนี้
สักตุ้ง
ค่ะ นี่คือพี่เขากำลังร้อยมาลัยกันอยู่ สวยมาก
ยุ่งยากในการที่จะรับประทานแล้วก็เวลารับประทานเนี่ยคือ ถ้าสมมุติว่าจะให้สร้างความสวยงามเนี่ยก็ต้องเอามาเกลาในลักษณะนี้
จริงๆน้องก็สามารถเป็นคนโบราณได้
ถ้าผ้าถุงส่งมาทัน
ใช่
เหมือนอยู่
น่าจะรอ
คิดว่านะ
เขาบอกเหรอคะ
เออไม่มีใครบอกปะ
ต้องลอง search คนที่รวบรวมไอ้นี่อยู่อะว่าแกอยู่สมัยไหน ชื่อพญาอะไรนะ
พญาอะไรไม่รู้ชื่อยาวๆเมื่อกี้
พญาโบราณอะไรสักอย่าง
ใช่ใช่ใช่น่าจะเป็นโบราณสถานเนาะ
แต่ก็มีโบราณสถานที่แบบว่าเก็บมาจาก ปางสามยอดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อืม
ก็ปนๆก็เป็นที่ที่แปลกดีที่ในอยุธยาเขาไม่ค่อยมาเที่ยวกัน
ที่อยุธยาถ้าจะเป็นแบบอย่างเงี้ยก็ต้องแบบพระราชวัง
ปิดท้ายแล้วนะคะกับทริปนี้ค่ะ ไปค่ะกลับค่ะ กลับแล้วทุกคนปัง กลับแล้ว
บ๊ายบาย